ชีวิตมหาลัยนี้เป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดเลย ก็เกือบตลอดเวลาแหละนะ แต่มันทำให้คุณได้ออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นอะไรที่ท้าทายอย่างที่สุด แต่ด้วยเคล็ดลับฉบับเด็กมหาลัยเหล่านี้ จะทำให้ชีวิตคุณกลับมาครื้นเครงได้อีกครั้ง ปาร์ตี้เมื่อคืนแจ่มสุดๆเลยเนอะ ไม่นะ สอบอีกแล้วเหรอ เราต้องรีบแอบจดโพยเข้าไปในห้องสอบแล้ว ทำอะไรกันนะพวกเธอ อ๋อ ลืมกันเหรอว่าวันนี้มีสอบน่ะ โชคดีนะ ได้แค่นี้แหละ ที่เหลือก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกัน วันนี้ครูดูเข้มงวดจังเลย ยากจริงๆ อ่ะ นี่ไง เจอแล้ว ทำไมฉันถึงเขียนตัวเล็กจังนะ ครูจะเห็นไหมเนี่ย เกือบแล้วเชียว รู้สึกว่านายจะยุ่งมากเลยใช่ไหม ซ่อนเร็วเข้า ครูเดินมาแล้ว โอ้ย ไม่เคยเครียดเท่านี้มาก่อนในชีวิตเลย มีอะไรที่อยากจะส่งให้ครูหรือเปล่า โถเอ้ย โชคร้ายชะมัด อ๋อ แล้วก็นี่ด้วยครับ เมตตาผมด้วยเถอะครับ หนูใช้ความสามารถตัวเองล้วนๆค่ะ โทมัสล่ะ ครับ เอาไปให้หมดเลยครับ ครูผิดหวังกับเธอสองคนมากนะ ปวดใจสุดๆ ถ้าโชคดีพอ พวกนายก็อาจจะสอบผ่านนะ งั้นลองเดาข้อสอบเอาแล้วกัน ครูไม่ได้มองอยู่ใช่ไหม ฉันเหนือกว่าหนุ่มๆพวกนี้เยอะ ทุกคำตอบที่ต้องการอยู่ในหูฉันแล้ว หวานไม่แพ้เสียงของเบ็ตตี้เลย อย่างน้อยวันนี้ก็มีคนสอบผ่านแน่ล่ะ เมาท์มอยก่อนคาบเรียนกันสนุกเลยนะสาวๆ แต่ความสนุกนั้นก็ต้องหยุดชะงักลง หวังว่าพวกเธอจะโอเคกันนะ เพราะวันนี้เราจะมีสอบแบบไม่ได้ตั้งตัวกัน น่าสนุกใช่ไหมล่ะ พวกเธอมีเวลา ยี่สิบห้า นาทีนะ เริ่มได้ ฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี ตั้งใจหน่อยเด็กๆ ฮัลโหล เขาจะออกไปหรอ Yes เขากำลังออกจากห้องไปแล้ว นั่นไง ได้โอกาสแล้ว ฉันจะพยายามหาเฉลยนะ เดี๋ยวฉันดูต้นทางเอง เยอะแบบนี้ฉันจำไม่หมดหรอก แต่ถ้ารีบจดใส่กระดาษก็พอได้ เห็นเจ้าแถบกระดาษเล็กๆนี่ไหม เจ้านี่แหละที่จะช่วยชีวิตคุณได้ ทางสะดวก โห ฉันไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาด้วยสิ แต่ผมฉันก็ยาวพอนี่นา ความยาวใช้ได้พอดีเลย เห็นเทปกาวสองหน้านี่ไหม ติดไปตามความยาวด้านหลังกระดาษ ตัดออกจากม้วน แล้วดึงกระดาษรองเทปออก หวังว่ามันจะติดอยู่กับที่ดีนะ รีบนำมันไปติดไว้ที่ผมเปียของคุณ แล้วก็อย่าลืมกลับด้านด้วยล่ะ มาแล้ว โอ้ย โอเค โอเค ฉันไม่เป็นไร เราทำสำเร็จ โทษทีนะเด็กๆ เอาล่ะ มาทำข้อสอบกันต่อเถอะ ต้องขอบคุณเคล็ดลับสุดล้ำนี้ แล้วคำตอบทุกอย่างก็อยู่แค่ปลายจมูกคุณเท่านั้น แถมครูก็ไม่สงสัยเลยสักนิด ถ้าไม่ใช่อัจฉริยะก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้ว เด็กมหาลัยกับปาร์ตี้เป็นของคู่กันจริงไหม พรุ่งนี้เราตื่นไปเรียนกันไหวอยู่แล้วเนอะ มันดึกแล้วนะเบ็ตตี้ นี่พวกเราเริ่มง่วงกันแล้วนะ งั้นเจอกันที่มหาลัยพรุ่งนี้นะเพื่อนๆ ฉันไปนอนบ้างดีกว่า โอ้ยหยุดเสียงดังสักที ทำไมฉันร้าวไปทั้งตัวเลยเนี่ย เย้ย โสมอย่างกับผีเลยฉัน ต้องดื่มน้ำสักหน่อย โห อะไรของมันเนี่ย เปียกชุ่มไปทั้งตัวเลยฉัน ไว้ค่อยดื่มทีหลังแล้วกัน อ่า รู้สึกดีจัง บางทีนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ ต้องการเติมความสดชื่นยามเช้าใช่ไหม น้ำเย็นๆใส่ในชามใหญ่นี่จะช่วยคุณได้นะ และมันต้องเย็นแบบใส่น้ำแข็งนี่เลย ควรเลือกขนาดชามที่ใหญ่มากพอ เติมน้ำใส่น้ำเย็นลงไป เมื่อเรียบร้อยแล้ว ก็เทน้ำแข็งตามลงไป แบบนี้ และพอน้ำเย็นพร้อมดีแล้ว ความมหัศจรรย์ก็บังเกิด อ้า จุ่มน้ำของคุณลงไปให้ทั่วทั้งหน้า โอ้ยสดชื่นสุดๆ บอกลาตาบวมๆไปได้เลย และฉันก็สดใสราวดอกไม้แรกแย้ม เป็นวันที่ดีจริงๆเลยว่าไหม ฉันแทบลืมตาไม่ไหวแล้ว ไง โว้ว ฉันดูดีใช่ไหมล่ะ ฉันยังปวดหัวอยู่เลย Yes ในที่สุดก็ได้พักกลางวันแล้ว และนั่นก็หมายความว่า ฉันจะได้หม่ำอาหารของฉันสักที เมื่อคืนฉันทำซุปที่อร่อยที่สุดในโลกมา ถ้าได้ชิมสักคำแล้วคุณจะต้องหลงรักแน่ๆ อืม หอมมาก ช้อนอยู่ไหนนะ ส้อมเหรอ ฉันจะใช้มันกินซุปได้ไงอ่ะ ฉันว่าฉันเอาช้อนใส่กระเป๋ามาแล้วนี่ ไม่มีหรอ วันนี้ต้องอดกินซุปแน่เลย แต่อย่างน้อยก็ยังมีน้ำผลไม้ อ้าว นี่ก็หมดแล้วหรอ หมดกันอาหารกลางวันของฉัน แก้วนี้มันทำจากกระดาษใช่ไหมนะ และฉันก็มีส้อม ถ้าต้องการช้อน ให้ตัดก้นแก้วกระดาษออกมา แล้วใช้ส้อมเสียบลงไปที่ด้านข้าง โดยให้ทะลุลงมาที่ก้นแก้วด้วย แบบนี้ไง ทีนี้ก็กลับไปอร่อยกับซุปได้แล้ว อ่า มันอร่อยจริงจังมากบอกเลย ดูเหมือนว่าฉันนี่ฉลาดทั้งในเรื่องเรียน และก็เรื่องอาหารด้วย นั่งดูคลิปตลกๆอยู่เหรอลาน่า แม่จะแวะมาหาเหรอ ตายแล้วห้องรกอย่างกระรังหนูเลย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย เรื่องเก็บห้องนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะทำเลย เอาล่ะไม่มีเวลาแล้ว ว่าแต่ทำไมแม่ต้องสนด้วยนะ ก็แค่เสื้อผ้าใส่แล้วเท่านั้นเอง ทำไมไม่เลิกวุ่นวายกับฉันสักที แบบนี้คงจะพอใจได้แล้วนะ ทีนี้ก็แค่เอาพวกมันไปซ่อน ฉันน่าจะมีห้องพิเศษในนี้นะ เอายัดใส่ตู้เสื้อผ้าแล้วกัน คงจะแน่นหน่อยนะ <sighs> หวังว่ามันจะไม่เปิดออกมานะ แค่นี้แม่คงจะพอใจแล้วล่ะ ฉันนี่จัดการได้เร็วใช้ได้ ขอเลื่อนนัดก่อนนะ พอดีฉันแวะมาเยี่ยมลูกสาวที่มหาลัยน่ะ ฉันไม่สนหรอกว่าเธอจะเป็นยังไง แค่นี้นะ ห้องของลาน่าสะอาดดีหรือเปล่าเนี่ย ก็พอได้ อย่างน้อยก็ไม่มีเสื้อผ้ากองไปทั่ว เธอจะกลับมากี่โมงนะ งั้นเอาผ้าพันคอไปเก็บไว้ในนี้แล้วกัน ตายแล้ว โอ้ย ออกไปนะเจ้าเสื้อผ้าสกปรก หวังว่าจะไม่ใช่ชุดชั้นในนะ โอ้ ดีนะที่ไม่ใช่ ฉันอยู่ห้องแบบนี้ไม่ได้แน่ๆ คงต้องใช้วิชาพับผ้าด่วนจัดการซะแล้ว เห็นไหมแค่ขยับสองทีเท่านั้น และกว่าที่จะรู้ตัว เคล็ดลับนี้ก็ช่วยจัดการกองผ้าที่รกรุงรังของคุณให้เรียบร้อยเหมือนผ้าที่พับไว้ อ่า แค่นี้ก็ดูดีขึ้นแล้ว ลาน่าจะรู้ตัวไหมว่าโชคดีแค่ไหนที่มีแม่แบบนี้ เด็กคนนี้นี่จริงๆเลย คุณคิดว่าเคล็ดลับฉบับเด็กมหาวิทยาลัยนี้จะมีประโยชน์หรือเปล่า อย่าลังเลที่จะแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆของคุณ เพื่อช่วยให้ชีวิตมหาลัยของพวกเขาราบรื่นขึ้นเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ยังไงก็ตามช่วงเรียนมหาลัยควรเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณจริงไหม คุณรับชมวิดีโออื่นๆกันแล้วหรือยัง ถ้างั้นมัวรออะไรอยู่ล่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง วัน ทู ทรี go กันด้วยนะคะ